ครับเนื่องจากในช่วงสถานการณ์โควิดในช่วงนี้นะครับซึ่งมีประชาชนติดเชื้อจำนวนมากแล้วก็มีพี่น้องประชาชนเดือดร้อนเป็นจำนวนมากนะครับ ในนามของกลุ่มเพื่อนพลตำรวจตรีอธิชาเปาอินนะครับ ท่านประธานชมรมนะครับแล้วก็เพื่อนๆสมาชิกทุกคนนะครับก็ได้ มีจิตศรัทธานำน้ำดื่มนะครับแล้วก็เครื่อง อุปโภคบริโภคนะครับมาบริจาคให้กับมูลที่พลเอกอดุลแสงสิงแก้วนะครับเพื่อท่านจะได้ นำไปบริจาคให้กับ ทางแพทย์พยาบาลนะครับรวมทั้งประชาชนที่เดือดร้อนนะครับโดยวันนี้ก็จะมอบให้กับ ทางแพทย์และพยาบาลโรงพยาบาลตำรวจก่อนนะครับหลังจากนั้นก็จะกระจายไปสู่ โรงพยาบาล แห่งอื่นแล้วก็พี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนตามจังหวัดต่างๆนะครับก็ผมในนามเป็นที่ปรึกษาของกลุ่มนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับที่ได้ร่วมกัน สร้างกุศลในครั้งนี้นะครับขอบคุณครับ
เรียนพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว ประธานคณะกรรมาธิการการแรงงานวุฒิสภา และประธานกรรมการมูลนิธิพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบที่ปรึกษาพิเศษสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ชมรมนักธุรกิจโชคดี ชมรมธุรกิจสร้างสรรค์และท่านผู้เกียรติทุกท่าน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขออนุญาตเรียนเชิญพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว และผู้แทนภาคเอกชน มอบสิ่งของสนับสนุนหน่วยงานต่างๆ ตามลำดับดังต่อไปนี้ครับ มอบอาหารกลางวันและเครื่องอุปโภคบริโภค ให้กับบุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลตำรวจ ประกอบด้วยอาหารกลางวันวันละ 100 กล่อง ตั้งแต่วันที่ 12 พฤษภาคม ถึงวันที่ 11 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 เป็นจำนวน 4 สัปดาห์ รวม 21,000 กล่อง มูลค่า 155,100 บาท มอบให้ในวันนี้ทั้งสิ้นกว่า 200,000 บาท ขออนุญาตปรบมือเป็นกำลังใจครับ
ครับผม สวัสดีครับประเสริฐจากเกิดอุดมหรือเฮียเป้านะครับผม ในฐานะของ ชมรมนักธุรกิจสร้างสรรค์ นะซึ่งเป็นรองประธาน นะครับผมแล้วก็ในฐานะของกลุ่มเพื่อนอธิชา ซึ่งก็เป็นเลขาของทางกลุ่มเพื่อนอธิชานะครับผม วันนี้นี่นะครับผมก็ได้มานำพวก น้ำดื่ม แล้วก็เป็นพวก อาหาร นะฮะเพื่อมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์ นะฮะ โดยทางกลุ่มของมูลนิธิท่านอดุลแสงสิงแก้ว เป็นผู้นำ นะ พวกเราก็ถือโอกาสนี้นะครับผม มาร่วมบริจาคด้วย นะครับผมนะ ซึ่งโอกาสนี้เนี่ยนะครับผม อย่างที่เราทราบกัน เหตุการณ์ของโควิด -19 นะบุคลากรทางการแพทย์ทำงานหนักมากเหนื่อยมาก นะครับผม ทางมูลนิธิท่านอดุลแสงสิงแก้วพร้อมกับกลุ่มเพื่อนนิติชาและการนักกิจสร้างสรรค์ได้เล็งเห็นถึงตรงนี้ นะ ก็เลยได้นำ พวกอาหารนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอาหารแห้งไม่ว่าจะเป็นน้ำ นะก็มาร่วมกันคนละไม้คนละมือ นะครับผมก็ด้วยจาก น้ำพักน้ำแรงของทางพวกเรา นะครับผมก็อย่างที่ได้ทราบนะครับผมณวันนี้สถานที่ตรงนี้ซึ่งเราก็ได้นำมามอบกัน นะครับผมอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ นะท่านสมาชิกทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเพื่อนอธิชา ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนักกิจสร้างสรรค์ และหรือในนามของบริษัทนิโตเฮดเดอร์เทอร์โบ ก็มาร่วมในตรงนี้ด้วย นะครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณครับผม
ตอนนี้เป็นสถานการณ์โควิดกลับมาใหม่นะครับ ทางนิโตเฮดเดอร์เทอร์โบ มาเป็นกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์และสำนักงานกรมตำรวจ ได้มอบน้ำดื่มแล้วก็ ผลิตภัณฑ์อาหารนะครับ ร่วมกับมูลนิธิพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วครับ ขอเป็นกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์ทุกคนนะครับ
วันนี้ ในนามประธานกลุ่ม ชมรมนักธุรกิจสร้างสรรค์ 2015 นะครับ ผมเป็นตัวแทนของ สมาชิกชมรมทุกๆท่าน ได้เอาน้ำดื่ม นะครับ ทั้งหมด 1,500 โหลนะครับ มามอบให้ มูลนิธิ อดุลแสงสิงแก้วให้ท่านอดุลนะครับเพื่อ ไว้ใช้ประโยชน์ให้กับบุคลากรทางการแพทย์นะครับที่โรงพยาบาลตำรวจทางบริษัท RMC Group นะครับโดยผม ประธาน บริษัท ได้เอาน้ำดื่ม มามอบให้มูลนิธิ อดุลแสงสิงแก้วเพื่อให้ ท่านเอาไปใช้ประโยชน์นะครับให้กับบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลตำรวจนะครับ ครับขอบคุณมากครับ